โรงเรียนมุกดาหารเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร อักษรย่อของโรงเรียนคือ มม้า ดอเด็ก สีประจำโรงเรียนคือ เขียวขาว ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกแก้ว ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คติพจน์ของโรงเรียน วิชาวรังทนังโหติ หมายถึง วิชาเป็นทรัพย์อันประเสริฐ ปัจจุบันมีนายวรวิทย์สุพร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายทรงวุฒิโยวบุตร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายพรชัยตังควานิช รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายชนินทร์วงคำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายแมนครามสำลิด รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมุกดาหารเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล และโรงเรียนยอดนิยมประจำจังหวัดมุกดาหาร เปิดสอนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ สสวท และห้องเรียนพิเศษ Mini English Program หรือ เอ็ม อี พี มีครูอาจารย์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน และนักเรียนจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คนโรงเรียนมุกดาหารเน้นการบริหารจัดการที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ยึดการบริหารงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โดยเน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียน ตามปรัชญาโรงเรียนที่ว่า เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ซึ่งโรงเรียนได้จัดการหาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างหลากหลาย เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียนและบุคลากร ตลอดจนชุมชนโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้องสมุดเพื่อการสืบค้น ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการ อาคารอเนกประสงค์ และนอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมให้ใช้แหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษาอย่างหลากหลาย สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ และคติพจน์ คือ วิชาวรังทนังโหติ วิชาเป็นทรัพย์อันประเสริฐ โรงเรียนมุกดาหารได้จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาให้สอดคล้องตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โดยยึดผลประโยชน์อันสูงสุดของผู้เรียน และจากการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้ได้มาซึ่งแผนพัฒนาที่มีคุณภาพ ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียนมีความมั่นคง ปลอดภัย บริเวณโดยรอบสะอาด ร่มรื่น โรงอาหารจัดได้อย่างถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ผู้เรียน นอกจากนี้ โรงเรียนมุกดาหารยังได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามความต้องการของท้องถิ่น ซึ่งออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดรายวิชาเพิ่มเติมอย่างหลากหลาย ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามความถนัดและความสนใจ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนประกอบด้วย ลูกเสือยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมชุมนุม มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ นิเทศการสอน อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกห้องและทุกคน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนมุกดาหาร ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาเห็นชอบต่อแผนพัฒนาโรงเรียน กำกับติดตามดูแล ผลการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย และยังส่งเสริมสนับสนุนสื่อ อุปกรณ์การเรียนการสอนและอื่นๆอีกมากมาย ผู้บริหารโรงเรียนมุกดาหารเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการขับเคลื่อน บริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความคิดริเริ่ม มีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีหลักการบริหารที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานบริหารเชิงกลยุทธ์ และใช้หลักการมีส่วนร่วม ให้คำแนะนำ คำปรึกษา เอาใจใส่การจัดการศึกษา ส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน รักและศรัทธา จะเห็นได้จากการรับรางวัลพระราชทาน บรรณาสสมโภช รางวัลสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศ รางวัลผู้บริหารดีเด่น และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัล ครูมีจำนวนเพียงพอ มีความรู้ ความสามารถ ตรงตามวิชาเอก อุทิศตนในการสอน สามารถจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยี นำกระบวนการวิจัยมาช่วยแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน มีการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำ ตลอดจนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆ มาจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังจะเห็นได้จากผลการปฏิบัติหน้าที่ที่ประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับรางวัล เช่น ครูดีในดวงใจ ครูสอนดี ครูผู้สอนดีเด่น ครูแกนนำ ครูต้นแบบ ครู Master Teacher ครูดีเด่นรายวิชาต่างๆ ทุกกลุ่มสาระ และรางวัล หนึ่งแสนครูดี ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความเอื้ออาทร กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งโรงเรียนได้สนับสนุนส่งเสริม จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม จริยธรรม ต่อเนื่องมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปีแล้ว นอกจากนี้ ผู้เรียนยังรู้คุณค่า ร่วมอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นไม้ มีการนำสิ่งของเหลือใช้ เช่นขวดพลาสติก นำไปขายเป็นรายได้เพื่อนำมาปรับปรุง และพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ผู้เรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีน้ำหนัก ส่วนสูง และสมรรถภาพทางร่างกายตามเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนได้รณรงค์ส่งเสริมให้มีการจัดเก็บข้อมูลด้านสุขภาพของผู้เรียนทุกปี มีการให้ความรู้ในการป้องกันตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ และหลีกเลี่ยงจากสารเสพติด นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุนทรียภาพในด้านต่างๆ เช่น ด้านศิลปะ ด้านนาฏศิลป์ ดนตรี ด้านกีฬา และนันทนาการ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คือ รางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันนาฏศิลป์ไทย อนุรักษ์ จากการที่ได้ร่วมมือร่วมแรง ทุ่มเทเสียสละ มุ่งมั่นในภาระหน้าที่ของครู ผู้บริหาร บุคลากร พนักงาน คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนชุมชน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระที่พัฒนาขึ้น ดังจะเห็นได้จากผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่สามและระดับมัธยมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่สองของจังหวัด อันดับที่สามของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง และค่าเฉลี่ยของทุกรายวิชา คะแนนรวมสูงขึ้นทุกปี ซึ่งส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนมุกดาหาร สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนมุกดาหารยังมีทักษะและความสามารถในการทำงาน มีการออกแบบวางแผนการทำงาน มุ่งมั่นพัฒนางาน มีความภูมิใจในผลงาน และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ซึ่งจะเห็นได้จากการเข้าค่ายกลุ่มสาระต่างๆทุกกลุ่มสาระ เพื่อฝึกทักษะการทำงานของผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังจะเห็นได้จากรางวัลเหรียญทองการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น นอกจากมีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนที่สูงขึ้น ผู้เรียนมีความสามารถในการทำงานแล้ว ยังมีความสามารถในการคิด ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผล เป็นระบบ ซึ่งจะเห็นได้จากการจัดทำโครงงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนมุกดาหาร เป็นตัวแทนของจังหวัดมุกดาหาร และเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมประกวดโครงงานมากกว่า สิบ โครงงาน และได้รับรางวัลเป็นที่น่าภูมิใจ เช่น โครงงานภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการประกวดโครงงานนักเรียน มูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ โครงงานภาษาไทยได้รับรางวัลชมเชยระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานทดลองวิทยาศาสตร์ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เรียนยังสามารถสรุปความคิดจากเรื่องที่อ่าน เรื่องที่ฟัง และสามารถสื่อสารโดยการพูดหรือเขียนตามความคิดของตนเองได้อย่างน่ายกย่อง ดังจะเห็นได้จากรางวัลยอดนักอ่านระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลยอดนักอ่านระดับเขตพื้นที่การศึกษา และยอดนักอ่านในระดับโรงเรียน ผู้เรียนมีทักษะในการพูดสื่อสาร และตั้งคำถามเพื่อค้นหาความรู้เพิ่มเติม จากรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ การเล่านิทานภาษาอังกฤษ รางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน และผู้เรียนยังสามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ และนำเสนอผลงานได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำ เช่น รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การนำเสนอโครงงานโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันระบบปฏิบัติการ Linux ประเภทคอมพิวเตอร์ควบคุมและบริการ เครือข่าย รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ รางวัลอัจฉริยภาพ ไอ ซี ที ด้านคอมพิวเตอร์ งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเอ็ด ณ เมืองทองธานี รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันผลงานสร้างสรรค์คณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี การดำเนินงานทั้งหมดนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท เสียสละ มุ่งมั่น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และในอนาคต เชื่อแน่ว่าจะพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มุ่งสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป